พิกกี้พิกกี้พิกกี้ โอ้เพชรก็มาเล่นด้วยเหรอเนี่ย เพชรคือคนล่างสุดอะ Oh my god เพชรได้เป็น เพชรได้เป็น ก็ต้องเป็นฉลามฉลามอะไรล่ะพิกกี้
ปาที่ผมเนี่ย
เพชรได้เป็นพิกกี้อย่างนั้นเหรอ
เดินแจก
ฮะ น่าเชื่อเฮ้ยนั่นอะไรเนี่ย
แทน
ผี
ที่เศรษฐกิจไม่ดี คนไม่มีตังค์เนี่ย
ภาค
อะไรก็พูดแพง
นั่นเป็นเกมน่ากลัวแล้วไม่ใช่เกมตลก
เขาเลือกเรามาเขาต้องใช้เรา
ตาเมื่อกี้ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ย
ไอ้เราก็ยอมรับด้วยความเกรงใจครับ
มันฆ่า
เมื่อเขาเรียกเราว่าท่านผู้แทน
ตูด
เราก็ต้องทำหน้าที่ให้เขาแต่เรื่องเหล่านี้ท่านนายกท่านไม่เข้าใจหรอก ผมมันชอบแกนะ แกก็ให้ความเป็นธรรม
อ่ะมา
พวกผมเพราะว่ากับพรรคพลังประชารัฐผู้แทนพรรคพลังประชารัฐขออนุญาตเอ่ยนะ
ไหนไม้ เพื่อนเก็บไปแล้วไอ้
ท่านก็ไม่ได้สนใจ
อ้าวกุญแจ
ถ้าจะสนใจก็สนใจกับวันนี้นะครับท่านประธาน
แดง ตึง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 เอ้ยเพื่อน
เพราะอะไรก็ท่านให้สัมภาษณ์ ท่านบอกว่าจะคุยกันกับหัวหน้าพรรคคนเดียว
เพชรเป็นพิกกี้เหรอเพชรจะเป็นพิกกี้
นี่รัฐมนตรี ท่านก็ยังไม่คุยนะนี่
อย่าเฝ้าประตู
คุยกับหัวหน้าพรรค ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ครับ
อย่าเฝ้าประตู
เอาได้ครับท่านประธานขออภัยครับแต่ไม่เสียหายท่านประธานครับไม่เสียหาย เพราะว่าเพื่อนผมฝากมาหลายคนตั้งแต่พรรคพลังประชารัฐว่าควร
เดี๋ยวเพื่อน เอาไม้มาวาง
ไม่ได้คือวันนี้ต้องเปิดสภา
พิกกี้เพชรมันมาแล้วนะ
นี่
พิกเพชร
เป็นความคับแค้นใจของความ เป็นผู้แทน
Oh my gosh
นะครับ
Oh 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 hey
ผู้นำเขา
<laughs>
ไม่ได้ดูแลเรื่องเงินเรื่องทองนะครับดูแลถามไถ่บ้างจังหวัดนั้นเป็นยังไงจังหวัดนี้เป็นยังไง
ขอบคุณมากที่ไปล่อให้มัน อุสอาลิกัต
ไปสุรินทร์บ้านผมท่านประธานเที่ยวนั้นผมมารับว่าแกจะทำงานดี
ไปบาจีบาจี
ที่ไหนได้ท่านประธานเอาทหารไปล้อมสามวงรอบ
ไปเร็วไปเร็ว อุสา ประตูยังไม่เปิดอีก
มีคนมาชก ปิดประตู
ใครก็ได้เปิดประตูสีแดงทีดิ
ทีมงานผมเป็นนายกอบตจะมายื่นหนังสือเข้าไม่ได้
ประตูสีแดงกับ ฟ้าเนี่ย
แกกลัวท่านประธานดูอยู่รอหนึ่งไม่กล้าออกไปไหน
ตัวปัญหา เลยเอ้ย ตกใจหมด
มีทหารที่อยู่หน้าประตูรอหนึ่งเขาบอกว่า เหนื่อย
เพื่อนมีกุญแจแดง
กันทุกวัน
ก็มาดิ
ไม่เคยเห็นมีไลน์ไปแวะไปถามแวะไปถามบ้างแต่นี่ไม่เป็นไรเป็นเรื่อง
ไปบนสุด เมื่อกี้ใครอะเมื่อกี้ใครล่วงลงมาเอาบริเอ็ดคไฟ เฮ้ยเพื่อน
อันนี้ก็มาแปลกครับ
พิกกี้มันมาแล้วนะ
การใช้ประโยชน์จากวิทยาศาสตร์
พิกกี้มันมาแล้วจ้ะ
นี่เป็นนโยบายของพรรคนะครับ แล้วนโยบายที่คลอดมาได้ดีมาก
มันจะอื้อ ไหม มันไม่อื้อ
ก็คือว่า ทำ
แต่มัน
โลกหรือยานอวกาศไปดวงจันทร์
นี่ฉันเป็นอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่
รัฐมนตรีเนี่ยรัฐมนตรีเอาลุงตู่ไปด้วย
เอามา
ไปขายข้าว
เอากุญแจเหลืองมา
ถ้ามันไม่มีเหตุระหว่างทาง
โอเค
ก็ให้มันหมดก๊าซหมดน้ำมันอยู่นั่นแหละครับ
ครั้งนี้เล่นแบบเป็นทีมมาก
อยู่ดาวอังคาร
ทีมจริง
บ้านเมืองจะได้เจริญกันหน้าทันทีนึง นะครับ
พิกกี้เพชรจะฆ่าเรา
อันนี้ แจก
โอ้โหอย่าฆ่าเรานี่โอ้โหไปฆ่าคนอื่นเลย
ไปทำความสะอาดสตางค์แบ็คไลท์เอาสตางค์เข้าไปแล้วเอามาใช้ได้ ต้องให้แม่ค้ากดจิ๊ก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 อยู่นู่นเขาจะเป็นจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยเพชร
สาธุ
เฮ้ย
มันจะได้บ้านเมืองมันจะได้ ไปก็ได้
อย่าฆ่านะ
โครงการลงทุนขนาดใหญ่อันนี้แข็งครับ
อย่าฆ่าเราเพชรยังเครียดแขนเราหรือไง เราไม่ได้ฆ่าเองในตาก่อนๆนะ
โครงการขนาดใหญ่ ก็คือ
ตาก่อนๆเราไม่ได้ฆ่าเองนะ
นั่นก็คือการปรับปรุงของโครงการเหล่านี้
มันน่าจะฆ่าเราได้ไง
ท่านประธานจำได้
โอ้ยเฮ้ยพีกกี้มันมาแล้ว พีกกี้เพชรมันมาแล้ว
ถนนลาด ลูกรังในเมืองไทยยังมีอีกมากทำ2 ล้านล้าน
พี่เพื่อน
สิทธิพันธ์
ช่วยอันนี้หน่อย
เป็นรัฐมนตรีคมนาคม
ช่วยอะไร
ไปออกงานโชว์รถ
ฮะ
เล่นเกม
ช่วยอะไรอะ
ไม่รู้
เอาบอกให้ช่วยอะ
เล่นเกมอยู่แต่
อ๋อช่วยลง
ไม่
วันนั้นถ้าเราไม่โดนสกัด
เพชรเพชรเพชร
แต่เรา โชค
เพชรมันมาเพชรมันมา
รัฐบาลของผม
เพชรเอาเรื่องอะ
3 ล้าน
เอาเรื่องนี่ เอาเรื่องนี่เราอะเอาเรื่องนี่
ที่ยกไปประยุทธ์ไปนั่งรถไอ้ข้างบนนะครับรถไฟฟ้า
เพชรเองมันเอาเรื่องอะ
เสียดายครับเป็นโครงการ
เอาเรื่องมาก
ถ้าเราไม่โดนสกัด
อย่ามานะครับ
และสุดท้ายเราจะมีเวลาที่จะสรุปมันจะหมดอีกแล้วท่านประธาน
ไม่มีไม่มี
มันจะเป็นธรรมาภิบาลได้ไงนายกไม่เข้าใจระบบประชา
โคตรกลัว
นายกไม่เข้า
กลัว ว่าจะชนะหรือแพ้นี่แหละ
ธรรมาภิบาลไม่ได้
เร็วมันอยู่ ข้างบนแล้วเพื่อน เพื่อน
ไม่โกง
เฮ้ย
การแสดง อยู่บ้านพักรอ
Oh my god! Oh, crazy!
ไทย
เอออย่างนั้นแหละ
วันนี้ค่าไฟจะขึ้น
เพื่อน
นี่มีโอกาส
ดีมาก
แล้วจะมาบอกว่าเออนู่นไม่รับ
เก็บเก็บ
แค่ค่าไฟเดือนกี่บาท
เก็บ เออ ดีมากเพื่อน
ท่านประธาน
ไปไขประตู แล้วเราก็จะได้ออก
ไม่มีอะไรไม่ฟรี
จากที่นี่
ฟรีมาบ่อยนี่ท่านประธานครับ มันติดนิสัย
เพื่อนอ้าสวย yes
ที่มันพิเศษครับ
เย้
ถ้าจริง
ชนะ พิกกี้มันอยู่ข้างบน แล้วให้ดูหน้าตาดาจาหล่อเท่ หล่อเท่เลย
เท่ชนะ
เท่ หน้าตา หน้าตาหล่อเท่ yes ชนะ ชนะ แพ้เราชนะ เราชนะเอง นี่เราสะสมเจ้าหมู มา330แล้วอะ สะสมหมูมา330แล้วอะ เนี่ยหมูที่เป็นเงินเนี่ยสะสมมา330แล้วอะ เพื่อที่เราจะซื้อไอ้ตัวนี้ เนี่ย
ขอดูหน่อย
เราจะซื้อไอ้ตัวนี้แมงมุม Piggy โคตรเท่
ไหนดูหน่อย
เนี่ยแมงมุม Piggy โคตรเท่
แต่มันจะเอา 700
แต่เราจะเอาอัน625แต่เราใกล้จะได้มันแล้วในราคาอีก300เป็นผีไปหลอกทุกคนดีกว่า ฮะ โอเค มาเล่นต่อ ฉันคือนาจา
การนี้
ผู้หญิง
กองทัพนะครับ
นี่แกเปิดประตู แล้วไม่ยอมให้ฉันออกไป
จุลพันธ์อมรวิวัฒน์
ต้องมาโดนอีเจ้าหมอนี่ค่ะ สวัสดีนาชา
ที่ท่านวิสารเตชะธีรวัฒน์
ผีหลอกหลอน พิกกี
ได้ตอบเมื่อสักครู่เนี่ยเป็น
้ <laughs> ผีเฝ้าประตู
จะย้อนยุคกลับไปสมัยก่อนมีการ
พิกกี้เฝ้าประตู เฮ้ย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 หวัดดีเพื่อน
เนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยท่านประธานเป็น
หวัดดีหนู
ของสภาผู้แทนราษฎรครับ ท่านประธานดำริว่าให้นายกรัฐมนตรีมาตอบอันนั้นถูกต้องครับว่านี่เป็นญัตติไม่ไว้วางใจ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมขอความกรุณาท่านประธานโปรดสั่งการนะครับให้ไปถอดเทปมาครับชั้น3ทั้งหมดเนี่ย นะครับ
ชนะแล้ว
ครับเพราะผมได้ยินข่าว
เย้เพื่อนสวย
มีคนที่กำลังจะ
แล้วใครไม่
เข้าไป ยุ่งเกี่ยว
เปิดประตูเนี่ย
กับห้องโสตนะครับในส่วนที่เป็น
อึ๊บ
มีกล้องวงจรปิด สภาเราสภาใหม่ครับมีกล้องวงจรปิดทุกชั้นทุกมุมครับ
โอเค
ถ้าเกิดว่าถึงเวลาแล้วหลักฐานออกมากลายเป็นกล้องดัมมี่เหมือนกับโรงพักแถวจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย บอกรถสีขาวมาส่งผู้ต้องหาแล้วหันไป
เอา
ถึงสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เราจะกลายเป็นโรงด้วย
เฮ้ย ชนะอะไรล่ะ
ท่านประธานหารือเรื่องอภิปราย
วันนี้จะพิกกี้
ให้เป็นไปตาม
ไปเล่นกับคนอื่นคนนี้
ส่วนประเด็นอะไรที่มีการกล่าวหา
โอเคมาเล่นพิกกี้บิวโหมด
ก็ ได้รับแจ้งว่าท่านนายกจะมาชี้แจงหลังจากที่สมาชิกหลายท่านได้อภิปรายไปแล้วพร้อมกันไป
เท ลาโนซานี่
มาแจ้งเดี๋ยวนี้ครับ
เอา
กระบวนการให้เป็นไปตามปกตินะครับ
ท่านประธานครับแต่ว่า
อะไรเนี่ย
ส่วนเรื่องไม่ครับ
เหตุที่กล่าวหาเกิดในสภาผู้
จุลพันธ์ครับไม่ข้อกล่าวหาอะไรก็ตาม
อะไร
เป็นเรื่องของผู้หนึ่งกล่าวหาและก็เป็นเรื่องที่อยู่ระหว่างการอภิปรายไว้วางใจส่วนเรื่องนอกเรื่องในห้องนี้
พิกกี้
เป็นเรื่องที่ว่ากันต่อไปนะครับถ้ามันมีอะไรที่ไม่ถูกต้องก็ว่ากันไปแต่ขณะนี้
เอ้า โอ้
เป็นช่วงของการอภิปรายไม่ไว้วางใจครับเอาเรื่องนี้ให้เป็นไปตามระเบียบของมันครับ
ย
ท่านประธานครับผมประท้วงท่านประธานตามข้อ9ครับ
Officer
ผมคิดว่าต่อไปเราดำเนินการให้จบไปนะครับ แล้วก็เมื่อมีการกล่าวหาแล้วก็จะต้องมีผู้มาชี้แจงถ้าไม่ชี้แจง
เอา มาแล้วมาแล้ว สวัสดีเพื่อนพวกเราขึ้นมาจ้า
เสียหาย เพราะฉะนั้นเป็นไปตามระบบกระบวนการ
เออ
ส่วนที่ไปกล่าวหาเพิ่มเติมนอกจากนี้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในสภานั้น
เอา
ก็เป็นคนละเรื่องของการอภิปราย
ไม่ตกอะ
ผม
ตกแล้วเพื่อนอะ
ท่านประธานแต่ว่าท่านประธานเป็นประมุขครับท่านประธาน
เอา
ครับผม
เอา
โปรดสั่งการให้ไป
พิกกี้เวอร์ชันอะไรเนี่ยทำไมมันเป็นแบบนี้
ในเรื่องของข้อมูลที่อยู่ในกล้องวงจรปิด
ผมว่า งั้นชุลมุนครับ เรื่อง ก็อย่าไป
ท่านประธานครับผมวีรกรคำประกอบครับท่านประธาน
ตายเอา
ขยายความให้มันเป็นปัญหาเลยครับ เราทำของเราไว้เรียบร้อย
เตอ
ส่วนเรื่องอื่นนั้นสามารถดำเนินการต่อไปได้ถ้ามีข้อมูลอะไรที่เสื่อมเสียกับสภานี้
เฮ้ยทำอะไร เขาจะสึก
เป็นหน้าที่ไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ พวกเราทุกคนในที่นี้ก็มีหน้าที่
อ้าว
จัดการไม่ให้
มาแล้วเอา
พวกของส่วน
เฮ้ย
เพราะไม่ใช่ผม
หุ่นยนต์
เป็นเรื่องของคน
เออ อย่างนี้สิ
สมาคม
พิกกี้ของจริง
ได้รับผลกระทบหมดครับ
เอา
วีรกรเชิญเลยครับ
ประตูเขียวก็มี
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมวีรกรคำประกอบพลังประชารัฐนครสวรรค์
ใช่
ซึ่งเป็นหนึ่งใน7 คนที่เพิ่ง
เอ อ ยีราฟ
ห้องท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อสักครู่นี้มีผมมี
เปิดประตูเขียว
ท่านอาจารย์พรชัยมีท่านรัฐมนตรีสันติ
ทำไม
แล้วก็คุณจอมขวัญ
เจอกุญแจส้มครับ
ท่านประธานครับไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับเงินทองอะไร
ไขประตู เจอไม้เก็บไม้มาเอาเพื่อนเก็บไปได้เอา
ให้คุณวิสารถอนคำพูดเนี่ย
ใครมีไม้เนี่ย
ถอนนะครับคือการความเสียหายเนี่ยท่านจะว่าท่านนายกก็ว่าไปเพราะอยู่ในญัตติท่าน แต่ท่านจะมากล่าวหาสมาชิกด้วยกันเนี่ย
เฮ้ย แล้วไหนพิกกี้พิกกี้เนี่ยเหรอ
มันเลวทรามต่ำช้า
ครับเข้าใจครับ ผมอธิบายให้ฟังครับ
ชนะ
ประเดี๋ยวท่านนายกจะมา แต่ว่าเนี่ย
ใช่ชนะ
เขาพูดถึงว่าสสขึ้นไปรับเงิน5
What the
ล้านคนละ5 ล้านท่านประธานครับเอาละเขารู้ทั้งตัวครับ ไม่มีสตังค์เลยครับท่านประธานครับ
เอาน่าจะ
ครับ
Money is possible we
ผม
เอาคำพูดเร็วๆอย่างนี้มาพูดในสภา
ผมสรุปให้ฟังครับ
ท่านประธานต้องให้เขาถอนคำพูด
เป็น
เชียร์มันตัวเนี่ย rocket
ส่วนจะไปเปิดกล้องวงจรปิด
แชมเปี้ยน
บอกให้เต็มที่เลย
แชมเปี้ยน
ถ้าแบล็คเอาท์ต้องโทษท่านประธาน
ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรไม่ได้เรียก
ต้องให้เขาถอนคำพูดท่านประธานครับ
พูดคนเดียว
เรียนผมบอกไปแล้วนะครับเรื่องครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเมื่อพูดไปแล้วเนี่ย
เอา Hello guys, what you
แล้วถ้าถอนไปนะครับ เราจะชี้แจงเขาก็จะบอก
Gosh
เรื่องนี้ถอนไปแล้วไม่ให้มาชี้แจง เข้าใจนะครับ
พูดอะไรเนี่ย
เพราะในกระบวนการเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะขจัด ข้อสงสัยเนี่ยเมื่อมีผู้ให้ร้ายกล่าวหาก็มีผู้ที่จะตอบเมื่อระบุตัวชัดเจนว่านายก ไม่ได้ระบุว่าสสคนไหนนะครับระบุตัวนายกให้เงิน5
โอ้ย โอ้ย
ล้านไม่ได้บอกสสขึ้นไปรับเงิน ประเดี๋ยวผมให้เขาถอดข้อความมา แล้วผมรู้ดีครับว่าข้อความเนี้ยถ้าถอนไป แล้วนายกจะชี้แจงว่าไม่จริง ก็จะมีคนท้วงว่าถอนไปแล้ว ไม่มี สิทธิ์จะมาชี้แจง เพราะฉะนั้นประเด็นเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเป็นพาดหัวไปแล้วนะครับ
ดี ฮัลโหล
มันต้องมีคนมาชี้แจงก็ได้รับแจ้งนะครับว่าท่านนายกจะตอบชี้แจง
9 4 3 6 9 3 7 4 2
หลังจากที่ท่านสมาชิกได้พูดไปต่อเนื่องไปแล้วครับ ก็เรียนพวกเราทราบครับ
ท่านประธานครับ
ต่อไปก็จะเป็นรายการของ
ท่านประธานครับผมยืนประท้วงอยู่ครับ
โซเดอร์
ครับผม
นี่จะเอา cutscene มาเพื่ออะไร
ท่านประธานครับผมณัฐวุฒิบัวประพรมบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานผมยืนตั้งนานแล้วนะครับ
ทีละคนนะครับทีละคน
Piggy chapter 12
ครับเชิญครับ
ขอบคุณท่านประธานครับ
chapter ใหม่
ผมว่าเรื่องนี้เป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงและเป็นความผิดต้องแจ้งความนะครับ
ไม่ใช่จริงๆ เอา
ท่านต้องแจ้งความนะครับ เพราะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดในห้องประชุม
โอเค
มันเป็นเรื่องญัตติที่กำลังหารือ
แค่นี้พอ
ญัตติวิ
อะไรก็